วันนี้พาทุกคนมาทำดินเพื่อที่จะเอาไปโป๊ อุดรอยตะปูนะครับ อันนี้คือดินสอพองนะครับ อันนี้คือน้ำชะเล็กนะครับ อันนี้กระป๋องที่เราจะผสมนะครับ อันนี้คือสีฝุ่นนะครับ อันนี้ผมจะทำออกประมาณเหลืองนิดๆเพื่อที่จะไป โป๊ปิด งานไม้ยางพารามันจะออกเหลืองๆนะครับ โดยการที่อันนี้ผมผสมเสร็จแล้วนะครับ ผมไม่ได้บอกขั้นตอนแต่ที่แรกที่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ เราใส่ น้ำชะเล็กเข้าไปนะครับ น้ำชะเล็กเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็คนๆนะครับ ก็ใส่ฝุ่นเหลือง อย่างนี้นะครับ คนให้เข้ากันก่อนนะครับ มันจะได้แตกเร็วถ้าเราใส่ดินสอพองไปก่อน มันจะคน มันจะเข้ากันช้านะครับ ทีนี้เราก็ใส่ดินสอพองเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แค่นี้เราก็ได้ ดินเพื่อที่จะไปโป๊อุด หรือว่าดินโป๊นะครับ งานของเราแล้วนะครับ เราต้องการหนืดหรือว่าเข้มข้นแค่ไหนเราก็ผสมเอานะครับ อันนี้มันเหลวไปนิดนึงก็ใส่ ดินสอพองเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาไปโป๊ะอุดงานของเรานะครับ อันนี้ครับเป็นงานไม้ยางพารามันจะออกสีเหลืองๆนะครับ ได้แล้วเราก็ มาทำการโป๊ะอุดนะครับ ตามหัวตะปูอย่างนี้นะครับ อันนี้มันจะเหลืองไปนิดหนึ่งเราต้องไปใส่ดินสอพองเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับ นี่แหละการทำ ดินโป๊โดยใช้น้ำชะแลกนะครับ ก็มีขั้นตอนแค่นี้นะครับ เอามาฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ